พาทุกท่านมาดู วัดถ้ำรับร่อนะครับถ้ำตรงนี้จะเป็นถ้ำไทรนะครับ ที่ มีคนบอกเล่าว่าสมัยก่อนตรงนี้นี่เป็น ที่ พำนักของ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่นะครับ และต่อมาก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมของ พระสงฆ์ อยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งจะมีต้นไทรใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับ ชาวบ้านก็เลยเรียก ถ้ำนี้ว่าถ้ำไทรนะครับ อากาศ ภายในถ้ำเย็นสบายนะครับ แล้วก็ มีความโปร่งนะครับ ดูด้านบนกันครับ จะมีหินย้อยสวยงามนะครับ